สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่ก็จะมาสอนทำโจทย์นะคะ วิชา Fluid นะคะ หรือว่ากลศาสตร์ของไหลนั่นเองนะคะสำหรับโจทย์ในข้อนี้เนี่ยเรามาดูว่าเขาบอกว่าไง เขาบอกว่า a concrete culvert นะคะ culvert that contains water is 2 meter in diameter นะคะ ก็คือconcrete culvert เนี่ยก็คือท่อระบายน้ำ ท่อระบายน้ำนะคะ มี diameter เท่ากับ 2 เมตร Determine the components of force exerted on the portion labeled AB if the culvert is filled halfway นะคะ ก็คือเขาให้หาแรงที่กระทำใน component ต่างๆนะคะ ที่กระทำต่อผนังท่อระบายน้ำ AB นะคะ แล้วก็ให้ determine the location of the force นะคะ ก็คือให้หาระยะจากผิวน้ำเนี่ยถึงระยะที่แรง force นะคะกระทำต่างๆ กระทำในcomponent ต่างๆ เนาะ โอเคสำหรับโจทย์ในข้อนี้เนี่ย อย่างแรกก็คือเราพิจารณารูปก่อน จากรูปเนี่ยเราจะเห็นเป็นท่อระบายน้ำวงกลมนะ แสดงว่าแรงที่กระทำต่อผิวเนี่ยจะต้องเป็นแรงที่กระทำต่อผิวโค้งแน่นอน แล้วก็เราก็มาพิจารณาตรงผิวของคอนกรีตนะคะ ในส่วน AB ผิว AB เนี่ยจะมีแรงที่กระทำทั้งในแกน x แล้วก็ในแกน y ในแกน y เนี่ยก็คือ Fy แกน x ก็คือ Fx แรงที่กระทำในแนวแกน x เนี่ยจะ assume นะคะ เราจะ assume ว่าตรงนี้เป็นสี่เหลี่ยมเนาะ เพื่อให้ง่ายต่อการคำนวณนะคะ จริงๆเนี่ยแรงเขาเรียกว่าอะไร แรงที่กระทำต่อประตูกั้นน้ำเนี่ย มันจะเป็นในแนวนี้นะคะ แต่ว่าเพื่อให้ง่ายในการคำนวณเราจึงแตกให้มันมาอยู่ในแนวแกน x แล้วก็แกน y เนาะ หลังจากนั้นเนี่ย fx นะคะก็กระทำตรงนี้ มันจะเป็นรูปสี่เหลี่ยม ส่วน fy เนี่ยจะเป็นรูปของเสี้ยววงกลม เสี้ยววงกลมก็คือครึ่งของครึ่งวงกลมอีกทีหนึ่ง หรือว่าวงกลมแบ่งส่วน4นั่นเองนะคะอันดับแรกนะพี่ก็จะหาแรงในแนวแกน x ก่อน พี่ก็เขียนว่า horizontal หรือว่า x axis เนาะ จะมี F นะคะ หรือว่าแรงในแกน x เนี่ย เท่ากับ PA หรือว่า gamma HCA gamma ก็คือน้ำเนาะ เป็น water gamma ของน้ำก็คือ 1,000 คูณด้วย G ก็คือ 9.810 ก็จะได้เป็น 9810 HC HC ก็คือระยะจากผิวน้ำเนี่ย ถึงระยะที่ครึ่งหนึ่งของประตูกั้นน้ำ ก็คือ centroid ของประตูกั้นน้ำเนาะ ตรงนี้ยาว 1 เมตรนะคะ เพราะว่าทั้งหมดยาว 2 ใช่ไหม ตรงนี้ก็จะเป็น radius ของ diameter ของท่อระบายน้ำ ตรงนี้ก็จะเป็น 1 เมตร อ่ะ 1 เมตร ตรงนี้พี่ให้เป็น HC ก็จะเป็น 1 คูณ 1 อ้าย1ส่วน2 1ส่วน2นะคะ เพราะว่าตรงนี้ทั้งหมด 1 ตรงนี้ 1 เนาะ ตรงนี้ก็1ส่วน2โอเค1ส่วน2ลืมเปลี่ยนสี1ส่วน2 A ก็คือ พื้นที่สี่เหลี่ยม ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยม พี่วาดรูปให้ดูมันจะได้ง่ายๆ ดีกว่าเนาะ วาดไม่สวยเท่าไหร่นะคะ โอเค พื้นที่ที่แกน x กระทำเนี่ยมันก็คือตรงนี้นะ มันคือตรงนี้ fx นะ fy น่ะอยู่ตรงนี้ พื้นที่ของfx พื้นที่ที่ fx กระทำนะคะ ก็จะเป็นสี่เหลี่ยม สูตรสี่เหลี่ยมก็คือกว้างคูณยาวเนาะ ยาว ก็คือ 1 ถ้าโจทย์ไม่บอกนะคะ ให้ assume เป็น 1 ยาวเป็น 1 กว้าง สูงนะคะ ตรงนี้เนาะก็คือสูงคูณยาว สูง 1 นะคะ ก็ 1 คูณ 1 9810 คูณ 1 ส่วน 2 ก็จะได้ 4905 นิวตัน โอเค จากนั้นพี่ก็หาระยะ YC YP นะคะ พี่จะให้ตรงนี้ เป็น YP เอาลงมาข้างล่างหน่อยดีกว่า เดี๋ยวมันจะ เอ้ย เดี๋ยวมันจะสับสนเนาะ โอเค YP คือระยะที่ผิวน้ำเนี่ย จนถึงแรงที่แกน x กระทำนะคะ ก็ได้ว่า YP เนี่ย เท่ากับ YC บวก moment of inertia นะคะ แล้วก็ YC คูณ A YC ก็คือ1ส่วน2บวก I moment of inertia นะคะ moment of inertia ของสี่เหลี่ยมก็คือ BH กำลัง3ส่วน12 ใช่ไหม B คือความยาวเนาะ ความยาวก็1 h กำลัง3ก็คือ1กำลัง3ต่อมาพี่ก็จะหาในแนว vertical หรือว่า y axis เนาะ ในแนว y ในแนวแกน y นะคะ ก็คือ fy เนี่ย เท่ากับ แกมมา v แกมมา v มาจากไหนก็คือจะเป็นศูนย์นะคะ ที่หาแรงที่กระทำต่อแนวแกน y เนาะ แกมมาก็คือ 9810 เหมือนเดิม v ก็คือ a คูณกับ h ใช่ไหมคะ a คืออะไร a ก็คือ พื้นที่ที่แกน y กระทำ พื้นที่ที่แกน y กระทำเนี่ยจะเป็นเสี้ยวของครึ่งวงกลมใช่ไหมเสี้ยวของครึ่งวงกลมก็คือวงกลมเนี่ยหาร 4 ก็คือ pi คูณ r r ก็คือ 1 ใช่ไหมคะ r กำลัง2ส่วน4 H คืออะไร h ก็คือความสูง ความสูงที่บรรจุน้ำนะ จากน้ำถึงตรงนี้นะคะก็คือ 1 ก็จะได้ว่า ก็ 810 คูณ พายคูณ เท่ากับ 7704.76 นะคะ ต่อมา หาระยะที่แกน y กระทำก็คือพี่จะให้เป็น xp xp ระยะคือตรงไหน ระยะก็คือตรงนี้นะคะ พี่ก็เลยให้เป็น xp เพราะว่ามันเทียบกับแกน x ตรงนี้เป็นแกน x ตรงนี้แกน y ใช่ไหม แล้วตรงนี้มาถึงตรงนี้เนี่ย พี่ก็เลยให้เป็น xp xp เท่ากับอะไร xp นะคะ สูตรก็คือ vx ส่วนด้วย v v ตัด v เหลือ x x ก็คือระยะ centroid นะคะของรูปเสี้ยววงกลมนะคะ หรือว่าของรูปวงกลมหารด้วย 4 เนาะ สูตรของ centroid ของเสี้ยววงกลมนะคะ ก็จะเท่ากับ c h นะคะ ส่วนด้วย3 พาย c h คืออะไรก็คือ 1 3 พายเท่ากับ 4 คูณ 1 หารด้วย 3 พาย เท่ากับ 0.424 ทั้งหมดก็เสร็จแล้วนะคะ